ไปที่อินเดียกันบ้างนะคะ จากบัตรเชิญงานเลี้ยงอาหารค่ำไปสู่แนวโน้มที่จะมีการยื่นมติเปลี่ยนชื่ออินเดียเป็นภารัตกลายมาเป็นที่สนใจและเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง บางส่วนบอกค่ะว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าคำว่าภารัตหมายถึงว่าอินเดียในภาษาฮินดี แต่อีกด้านนะคะก็ถูกโยงไปเรื่องของการเมือง ติดตามรายงานกับคุณชรันทรโยธาสมุทรค่ะ
บัตรเชิญร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำของการประชุม จี ยี่สิบ ที่ส่งถึงผู้นำโลกจากประธานาธิบดีของภารัต ส่งในนามประธานาธิบดีเทปรตีมูรมูของอินเดีย กลายเป็นประเด็นที่สนใจของสาธารณะ และจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะการเมืองในประเทศ มีรายงานว่ารัฐบาลของนาเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย เตรียมยื่นเสนอมติ เปลี่ยนชื่อจากอินเดียเป็นภารัตในการประชุมวาระพิเศษ ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าการใช้คำว่าภารัตไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะในภาษาฮินดี สะกดชื่ออินเดียว่าภารัตอยู่แล้ว
ในบริบทการเมืองเนี่ยมันก็มีเรื่องของอะไรอะพรรครัฐบาลที่ ได้รับฉายาตีตราว่าอาจจะเป็นชาตินิยมฮินดูอย่างเงี้ย ในขณะที่พรรคคองเกรสเนี่ยนะครับก็ จะมองว่าตัวเองนั้นมีความเป็นคารวาสนิยมออกไปในทางโลกมากกว่าเนี่ย ก็นำประเด็นนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตอนนี้ จดหมายที่ออกมาเนี่ยนะครับก็แน่นอนก็เป็นจดหมายมาจากท่านประธานาธิบดีเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นทางการของรัฐบาลอินเดียนะฮะซึ่งก็อาจจะหมายความว่าอินเดียเริ่มทยอยที่จะกลับไปสู่การใช้ชื่อภารัตแล้วนะครับ
ในมาตราแรกของรัฐธรรมนูญอินเดีย ระบุว่าอินเดียคือภารัตเป็นสาธารณรัฐ ซึ่งยังคงถูกตีความไปหลากหลายโดยกลุ่มการเมืองต่างๆ ว่าทั้งสองคำใช้แทนกันได้เลยหรือไม่ สองวันก่อนการออกจดหมายเชิญ ผู้นำของกลุ่ม อาร์ เอส เอส ที่ถูกเรียกว่าเป็นกลุ่มชาตินิยมขวาจัด ออกมาแถลงว่าประเทศของเราคือภารัตและควรจะต้องหยุดใช้คำว่าอินเดีย ข้อเสนอดังกล่าวได้รับเสียงตอบรับเชิงบวกจากสมาชิกของพรรค บี เจ พี ของนายกรัฐมนตรีโมดี โดยให้เหตุผลว่าชื่ออินเดียเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นทาสในยุคล่าอาณานิคม ขณะที่ฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยมองว่าท่าทีของพรรครัฐบาลกำลังสร้างความแตกแยกในประเทศ คำว่าภารัตย้อนไปได้ถึงคัมภีร์ปุราณะของฮินดู ไปจนถึงมหากาพย์มหาภารตะ ก็มีการใช้คำว่าภารัตที่หมายถึงดินแดนที่อยู่ระหว่างทะเลและเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ส่วนคำว่าอินเดียมาจากสินธุในภาษาสันสกฤต แต่กล่อนไปเป็นเสียงฮินด์และอินดัสตามช่วงเวลาต่างๆ และกลายเป็นอินเดียในสมัยที่จักรวรรดิอังกฤษยึดครอง ผู้เชี่ยวชาญมองแนวโน้มการเปลี่ยนชื่อประเทศของอินเดีย
คงมี มี คำสั่งออกมามั้งนะฮะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย ก็อาจจะไม่เรียกว่า Embassy of India เรียกว่า Embassy of Bharat อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยเท่าที่ผมรู้จากวงในแล้วก็สืบค้นดูเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคำสั่งอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะใช้วิธีค่อยๆทยอยออกมาหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนเจตนาหรือวัตถุประสงค์ของคน กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เจ็บแค้นกับอาณานิคมและอื่นๆเนี่ยนะก็ไม่ประสงค์ที่อยากจะใช้คำว่าอินเดียเข้ากับคำว่าภารัตนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเกิดขึ้นแต่จะต้องผ่านรัฐสภาหรือเปล่าผมก็พยายามสืบค้นดูนะก็ไม่แน่ใจแต่ถ้ามันกำหนดไว้อยู่แล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องผ่านขั้นตอนนั้น
ขณะที่สื่ออินเดียสะท้อนว่าที่ผ่านมา หลายประเทศเปลี่ยนชื่อด้วยเหตุผลต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเทอร์กีเป็นตุกเกีย สวาซิแลนด์เป็นเอสวาตินี ฮอลแลนด์เป็นเนเธอร์แลนด์ รวมทั้งสยามเป็นประเทศไทย อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่น่าจับตา คือท่ามกลางการประชุม จี ยี่สิบ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้เห็นการนำเสนอภาพนายกรัฐมนตรีโมดี ในฐานะผู้นำระดับโลก ทั้งการใช้คำและตราสัญลักษณ์โลกในดอกบัว ที่ฝ่ายค้านจับตาว่าดูจะเหมาะเจาะพอดีกับสัญลักษณ์ของพรรค บี เจ พี นักวิเคราะห์การเมืองมองว่าการประชุม จี ยี่สิบ ครั้งนี้ ก็จะเป็นการสร้างแรงสนับสนุนในประเทศต่อโมดีไม่น้อย ในฐานะผู้นำที่พาอินเดียไปสู่เวทีโลก ชลัญธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน